ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวบลูเวิร์มนะครับผม ก็วันนี้มีจัดส่งนะครับผมอยู่สองชุดนะครับ ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับผม อันนี้จะพามาดูเนี่ยครับชุดที่ผมเตรียมส่งนะครับโอ้ร่วนดีมากนะครับ แห้ง มูลเป็น มูลเนตละเอียดเลยนะ ตัวก็ ดกดีเลยนะครับ มูลร่วนละเอียดเลย เป็นเป็นอ่าฟาร์มเป็น อ่าลูกค้าปอมปะดัวนะครับ เขาจะเอาไปให้ปลากิน นะฮะความดกก็ประมาณนี้ เน้นเอาไปขยายนะครับ โอเค ร่วนดีมากๆเลย น้ำหนักก็จะ นี่ฮะ ดีหน่อยนึง นะครับ ร่วนดีมากนะครับ เนี่ยเป็นผงเลย เนี่ยฮะ แทบจะเอามูลไปใช้ได้เลยนะครับ ตัวก็ให้ปลากินไปนะครับ มูลก็ใส่ต้นไม้ได้เลย ครับ ไม่เฉอะแฉะติดมือนะฮะ ครับสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลก่อนการเลี้ยงนะครับผมโทรมาหาแมนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด ห้า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มช่องทางติดต่อ Facebook กับ ไลน์ ลงไปด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ นะครับ ไหนน้องก้าวทำใหม่สิ เป็นไงลูก ไหน ดีไหมเล่นดีไหม
หมู
อะไรเอ่ย
หมู
หนอนเวิร์มลูกเออไส้เดือนบลูเวิร์มครับ